คิดว่าจะกินหมด
เหนื่อยโคตรไม่คิดว่ามันเป็นไก่ย่าง
ไม่เป็นไร เพื่อน
แล้วทำไมมันถึงต้องลูกคอขนาดนั้น
กระดาษค่ะ แฟม
อยากกินข้าวหน้าหมก
มา
สามไม่เอา
ร่วมล้าง
พูดที่จะบอกกับเรื่องนี้ได้ก็คือของเพื่อนน่ากินกว่าเสมอ มึงจริง
แลกกันไหมจ๋า
อันนี้จริง
พวกกูอุตส่าห์นั่งคิดตั้งนาน
จ๋าได้กินข้าวผัดไหม
เหนื่อยโคตร
แล้วอีจ๋าสั่งสั่ง
แลกไหม
อีจ๋าสั่งแค่ข้าวหน้าไก่ย่าง
นึก
แล้วกูก็ไม่ได้คิดว่าแบบเออแล้วกูแบบ
ฉันก็นั่งคิดตั้งนาน ฉันก็คิดเมนูตั้งนาน
โอ้ my god
อุ๊ย
มันหน้าไก่ย่าง
มันไม่ใช่ไก่ย่างไก่ย่าง
คิดว่าคิดว่าจะกินหมด
บางครั้ง เหนื่อยโคตรไม่คิดว่ามันเป็น
ไม่เป็นไรไก่ย่าง
ไก่ย่าง
เพื่อนเพื่อนรออยู่ถ้ากินไม่หมด
โอ
นี่กินด้วยกั้นกินกับ
ย มองตา
แล้วทำไมซื้อ ถือสามอันละ
ถือ
เนี่ย
ก็รอใส่ให้เพื่อน
รอ รอส้มตำก่อน
ทำไมเพื่อนไม่พร้อมกันหมดเลย
ก็เมนูมัน
เบ
แค่มันติดกระทะ
อ๋อต้องล้าง
ก็ไม่ได้ลอยขึ้นมา
นี่นะคะ ข้าวเช้าเบาๆ มันยังยังไงนี่มันเยอะจังวะ
ยาวไปไหม
เออ เอา
เก่งนะ
พี่จ๋าจ๋าก็คือเป็นนั่นน่ะ ผู้ลง location ของกลุ่ม
เอาไอ
ข้าวเช้าเบาๆ กินตอนไหนผัดไข่เอง
ไก่ย่างไก่ย่างอย่างไก่ย่าง
โอ้ยอยากกินเลยเดี๋ยวกลับไปซื้อไว้กินที่หอเลยจ้า มันข้าวหน้าไก่ย่างโก้ย
ไม่ ตอนนี้คือรู้สึกว่าไม่ได้อยากกินกับข้าวตัวเองละอยากกินของอีจ๋า
เอ้ยอยากกินข้าวเพื่อนแล้วอ่ะ
ลงมือได้
อีจ๋าเห็นไหมฮะอีจ๋า
ไป
มันมีกระเพาะของหวานอีกค่ะ อะไรอีกฉันอยากกินอะไร
ทอดตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดเลย
ร้านอาเจกนะคะ
อ๋อ
รู้สึกว่าชอบมากเพราะว่า
อืม
แถวนี้ไม่เคยมีร้านขนมหวานแบบนี้รู้สึกแบบชอบที่มันเป็นขนมหวานแบบนี้เลย
โอ้ย รีวิวจริงจัง
ชอบที่แบบเป็นขนมหวานแบบนี้เพราะส่วนมากถ้าแถวนี้ก็จะเป็นแบบ
ไม่ เหรอขอเดิมเอง
ปังปิ้งหรือว่าอะไรแบบไม่ไม่ค่อยไทยเท่าไหร่ชอบแบบขนมหวานไทยๆนิดนึงนะคะ
อืม ไม่ อันนี้ที่พูดถึงปังปิ้งนี่คือร้านไหน
ไม่บอก
ทั่วทั่วทั่ว
ทั่วๆไป มันเป็นแบบร้านแบบถ้าร้านอื่นมันจะเป็นแบบขนมหวานแบบ
ร้านนั้นไง
ที่เป็นแบบพวกเบเกอรี่อะไรแบบเนี้ย
สีชมพูนั้นตรงนั้นอ่ะเคยเข้าไปยัง
อ๋อร้านนั้นไม่เคยเข้าไป
อิสรภาพนั่นอ่ะ
เออไม่เคยเข้าไป
ที่เป็นอะไรนะบัวลอยอย่างเดียวเหรอ ร้านนั้นอ่ะหรือว่าไงจ๊ะ
ใช่ใช่ใช่
แต่เคยไปร้านนั้นไหม
ร้านไหนคะ
ร้านตรงนั้นน่ะ
ร้านที่ซอยตรงนี้เนี่ยซอยยี่สิบ
ที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้อะ
อ๋อเป็นไอ้นี้ใช่ไหมเป็นบัวลอย
แล้วเป็น
ที่มีแค่
ใช่ไหม
แบบนี้ไหม
บัวลอย
เออมีแค่บัวลอยมีแค่บัวลอยอย่างเดียวแต่หลายไส้
มีแค่บัวลอยอย่างเดียวเหรอ ตรงนี้ขาวกว่าตรงนี้อีกค่ะ ตรงนี้หน้ามืดค่ะ ตรงนี้ขาวค่ะ
นี่ค่ะ
นายบอกเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะเรากินข้าวไปเยอะแล้วแล้วเราก็อิ่มแล้วใช่ไหม
เออมันมีกระเพาะของหวานอีกอย่าลืมค่ะ
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
อันเดียวกัน
อันนี้คือซอสอะไรคะ
มันมีกับข้าวหรือเปล่า
อ๋อน้ำตาล น้ำตาลมัน
นี่เอาของไม่โนแล้วคุณ
เสีย อีจ้า
มันทำไม
เอาไว้
มันทำไม
เดี๋ยว
ทุเรศ
ไม่ต้องใส่เพลงใส่ร้องเพลงเอง
อ่ะร้องเองเลยอ่ะเอาไหมเอาไหม
เอาไว้ไว้ไว้
อ่ะ
เดี๋ยวก็ไปใส่เพลงไง
อ่ะอ่ะอ่ะได้
เอาเลยร้องเลยร้องเลย
แบบนี้ก็ได้เหรอ
ร้องไม่เป็นนะ
อ่ะ
เธอ
จะได้ไม่ลืมหรอว่าต้องใส่เพลงนี้
เออ
เออจะเอาเพลงนี้ไง
เทคนิคของการถ่ายนะคะแล้วก็ใส่เพลงเข้าไปก่อน
เธอคือว่า คือว่า
โอ้โหเทคนิคใหม่เลยว่ะ
เธอคือหวานเย็นดับร้อนข้างในหัวใจที่ฉันมี
อีจ้า
ทำไมต้องถึงเป็นคนแบบนี้อ่ะ
แล้วทำไมมันถึงต้องลูกคอขนาดนั้น
มองไม่เห็นตัวเอง
โอ้
เราต้องทำแบบนี้ด้วยเหรอเวลาถ่ายวิดีโออ๋อไม่ว่าที่เวลาจะลงเพลงก็คือทำแบบนี้เหรอ
ทำที่
ตลอดเลยเหรอ
อย่าลืมเดี๋ยวไม่ไว้
จริงเหรอ อ๋อพี่จ๋าเพิ่งทำอีจ๋าเพิ่งทำ
ก็ร้องไปด้วย ก็บางทีก็ร้องไปด้วยในเพลงไง
แต่ถ้าบาง ถ้าบางทีนึกออกก็จะนี้ใช่ไหม
แล้วถ้าจ๋าลืมปิดเพลงอะทำไง หมายถึงว่าลืมปิดเสียงอะ
ก็นั่นแหละบางทีก็ลืม
กินเลย อันนี้อันนี้เขาจะเสิร์ฟมาใช่ไหมแล้วก็จะมีใบอันนี้ด้วย
ใช่ไหม
เป็นใบราคา
อ๋อนึกว่าไพ่หวย
นำมายื่นที่เคาน์เตอร์นะคะ นี่
แก้ว ชิมนะคะ
อันนี้อันนี้ชื่อว่าอะไรนะ
กินทับทิมกรอบ
อ่
เต้าทึง
เต้าทึง
าต้องถึง
แล้วก็อันนั้นเป็น เป็นเมนูไหนวะบัวลอยนมสดทับทิมกรอบ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนคือเม็ดเม็ดที่เป็นเม็ดอันนั้นอะ
มันมีสีบอกอยู่ไง
เนี่ย
อันนี้เปลือกหรือเปล่า
ไม่มันก็จะแบ่งกินยังไง
ว่าอันเนี้ยเปลือกอันนี้น่าจะงาด
งาดำก็น่าจะสีดำป่ะ
อ่าดำน่าจะสีนี้
ำอันนี้
แล้วก็อันนี้เป็น
อันนี้
เป็นอันนั้นเฉาก๊วยนมสดภูเขาไฟ
ไม่กล้า
เฮ้ยอร่อย
เมื่อกี้ก็เลย
เอาดิ ทำไมอ่ะ
ไม่
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ทำไมก็แบบรู้แต่ครุลง
อุ้ยเนี่ยของอร่อยมั้งจะมีชิ้นเดียว
ชิ้นเลย
รับทานได้
เฮ้ยมีสีเรียวด้วย อ๋อย
แซ่บบ่
อร่อย
หวานฉ่ำ
อืมเป็นนมเลย
ข้าว ไอติ
มันไม่หวาน
เป็นนมเลยอะ
มขนม
มากมันหวานแบบ
มันมันหวานมันหวานน่ากินอ่ะ
โอ้ยมันมีตรงนี้อะอยากจะบีบแล้วก็
อืมไม่ใช่หวานแบบ หวานจี๋อ่ะ
อืมมันไม่ได้หวานมันไม่ได้หวานน้ำตาล
ใช่
ขอดูรูปหน่อยสิ
ปกติอยากลงแบบฮ่าฮ่าใช่ไหม
รูปแบบ เพื่อนเพื่อนนี้
ไม่ต้องสวย
นี่
อย่า อ่า
ยัง
อยากเก๊
อืม
ก็ตรงปกอยู่นะ
ตรง
อุ้ย
ก็ตรงปกอยู่นะ
เออ
ไม่ตรงตรงไหน
ไม่ตรงตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแนบ
ลองลองทำเหรียญดู
แนบรูปด้วย
เนี่ย
แนบรูป
ตรงมาก ก็อุตส่าห์ในเฟซมันส่งไว้ไง อยากตรง
ไม่มีใครดู YouTube เขาอยู่แล้ว ลงไปก็ไม่มีใครเห็นหรอก
เฮ้ยผมดูทุกคลิปเลย
อย่าให้เฟซนะคะเดี๋ยวมันไม่ต้องปกค่ะ
เวลาเห็นไหมเวลาเขาจะลงอะไรในเฟซเขาต้องคิดก่อนเขาต้องเป็นคนลงเพราะว่าถ้าคนอื่นลงเขาจะไม่รับแท็ก
อืม
เออ
เดี๋ยวมันตรงกับรูป
อืมเพื่อนอย่าแท็กนะรูป
มันไม่ตรงไม่เป็นไร อย่าแท็กนะ
อย่าแท็กคืออะไรฮะ คืออะไรนี่อย่าแท็ก
เข้าใจไหม
เอา
ถ่ายวิดีโอ